ค่ะขอพื้นที่ด้านหน้าเวทีขยับนิดนึงนะคะ ค่ะ ให้เด็กๆนั่งหลังเส้นแดงนะคะ
โลมาพร้อม โลมาพร้อม กุ้งหอยปูปลาพร้อม กุ้งหอยปูปลาพร้อม 3 4โลมาว่ายน้ำโลมาว่ายน้ำว่ายไปมา ว่ายไปมากระโดดขึ้นบนและลงล่างกระโดดขึ้นบนและลงล่างจอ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 งโลมาว่ายน้ำโลมาว่ายน้ำว่ายไปมา ว่ายไปมากระโดดขึ้นบนและลงล่างกระโดดขึ้นบนและลงล่างจอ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 ง กาละครั้งหนึ่งมีโลมาจากแดนไกล วนเวียนไป ในทะเลอันแสนไกล ใน ทะเล มีกุ้งหอยและปลาปู มองไม่เห็นทางยิ่งดำลงไปยิ่งลึกไป ดำเข้าไปใช้คลื่นที่มีอยู่ในตัว ส่งเสียงดังหาเพื่อนที่มีอยู่ใกล้ไกล กระโดดขึ้นไปเพื่อเอาอากาศมาหายใจ และใน ทันใด ก็มองเห็นเพื่อนโผล่ขึ้นมา โลมาแสนดีใจเข้าไปเข้าไปสู่ฝูงมัน แล้วก็เต้นลำเพลงอะไรฉันติดตาม
แล้วก็เต้นรำเพลงอะไรฉันติดตาม
ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  คีบเรามาพร้อม คีบเรามาพร้อม สามสี่โลมาขยายคีบคีบคีบช่างงามรู้ สีเทาผ่องชวนดู จะเป็นครูระเริงระบำจะเป็นครูระเริงระบำลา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 
ค่ะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงความสามารถ